สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเทศกาลของประเทศไทยว่า แต่ละเทศกาลมีความสำคัญอย่างไรบ้าง และทำไมเทศกาลของประเทศไทยจึงมีความพิเศษ และน่าหลงใหลไม่แพ้กับที่อื่นๆ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วมาทำความรู้จักเทศกาลของไทยกันเลย ประเทศไทยของเรามีเทศกาลที่หลากหลาย และน่าสนใจมากมาย ซึ่งสะท้อนถึงวัฒนธรรมประเพณี และวิถีชีวิตของคนไทยได้เป็นอย่างดี แต่ละเทศกาลก็จะมีเอกลักษณ์และความหมายที่แตกต่างกันไป ยกตัวอย่างเช่น 1. สงกรานต์ ความหมายเป็นเทศกาลปีใหม่ของไทย ตรงกับวันที่ 13 ถึง 15 เมษายนของทุกปี กิจกรรม สาดน้ำรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ทำบุญ ความสำคัญ เป็นการเริ่มต้นปีใหม่ตามปฏิทินไทย เป็นการแสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่ และเป็นการทำความสะอาดร่างกายและจิตใจ 2. ลอยกระทง ความหมาย เทศกาลขอขมาต่อพระแม่คงคา กิจกรรม ทำกระทงลอยน้ำ ความสำคัญ เป็นการขอขมาต่อพระแม่คงคา และเป็นการปล่อยทุกโศกให้ลอยไปกับสายน้ำ 3. ผีตาโขน ความหมาย เทศกาลประเพณีอันเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดเลย กิจกรรม แต่งกายเป็นผีตาโขน ความสำคัญ เป็นการสืบทอดประเพณี และเป็นการสร้างความสนุกสนาน 4. ยี่เป็ง เป็นเทศกาลสำคัญของชาวล้านนา ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 เช่นเดียวกับวันลอยกระทง แต่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวคือการปล่อยโคมลอยสู่ท้องฟ้า ความหมาย เป็นการบูชาพระเจดีย์ และเป็นการขอพรให้ชีวิตมีความสุข กิจกรรม ปล่อยโคมลอยทำกระทง จะเห็นได้ว่าเทศกาลที่กล่าวมาข้างต้นล้วน เป็นเทศกาลของประเทศไทยที่มีความพิเศษ และมีความสวยงามไม่แพ้ชาติใดในโลก เพราะอะไรเทศกาลของไทยถึงน่าสนใจ ความเชื่อทางศาสนา เทศกาลหลายเทศกาลมีความเชื่อทางศาสนาเป็นพื้นฐาน เช่นพุทธศาสนา และผีสางเทวดา วิถีชีวิตของคนไทย เทศกาลหลายเทศกาลเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของคนไทย เช่นการทำนาการประมงและการค้าขาย สรุป ประเทศไทยของเรามีเทศกาลที่หลากหลาย และน่าสนใจมากมาย ซึ่งสะท้อนถึงวัฒนธรรมประเพณี และวิถีชีวิตของคนไทยแต่ละภาคได้เป็นอย่างดี เทศกาลเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลอง และความสนุกสนาน แต่ยังเป็นการสืบทอดประเพณีอันดีงามจากรุ่นสู่รุ่นอีกด้วย เบื้องหลังของคลิปวิดีโอนี้ ได้ใช้ Gemini ในการหาข้อมูล และคิดวิธีสรุป ใช้ playground.com ในการสร้างภาพ AI ใช้ประกอบในวิดีโอ ใช้ Canva ในการทำฉากคั่นระหว่างแต่ละหัวข้อ และสร้างอวตารปากขยับกับเสียงในคลิปวิดีโอ ใช้ CapCut ในการตัดต่อวิดีโอ ใช้ Clipchamp ในการแปลงข้อความเป็นเสียงในคลิปวิดีโอ